เทศบาลนครเชียงรายจัดโครงการคัดกรองความผิดปกติสายตาและแก้ไขปัญหาการมองเห็นไม่ชัดในกลุ่มผู้สูงอายุพร้อมมอบแว่นสายตา เทศบาลนครเชียงรายได้ดำเนินโครงการคัดกรองความผิดปกติสายตาและแก้ไขปัญหาการมองเห็นไม่ชัดในกลุ่มผู้สูงอายุ ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดของร่างกาย หากสุขภาพดวงตาเสียไปทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ ต้องพึ่งพาผู้อื่น ดังนั้นต้องมีวิธีการดูแลสุขภาพดวงตาผู้สูงอายุ เป็นวัยที่มีความเสื่อมของร่างกาย หากพบว่าอาการการมองเห็นภาพซ้อน ตาสู้แสงไม่ได้ มองเห็นจุดหรือเส้นสีดำลอยไปมา ควรรีบพบจักษุแพทย์ทันที ดังนั้นเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น กองการแพทย์เทศบาลนครเชียงราย จึงจัดโครงการคัดกรองความผิดปกติสายตา และแก้ไขปัญหาการมองเห็นไม่ชัดในกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น เทศบาลนครเชียงราย
การแก้ปัญหาการมองเห็นไม่ชัดในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ก็คงจะเป็นที่เราเข้าใจตรงกันนะครับว่าคนเราเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้น ปัญหาของสายตาเนี่ยจะเป็นปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าพวกเราทุกๆคนเนี่ยก็จะได้รู้สึกว่าตัวเราเองก็ดี คนใกล้เคียงเราก็ดีเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดอาการผิดปกติต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็คงเป็นปัจจัยหนึ่งที่เทศบาลนครเชียงรายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆสมาชิกของเทศบาลเราหรือใครต่อใครนะครับ พวกเราผู้นำชุมชนทั้งหลายเนี่ยบางทีเราก็ห่วงใยว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องญาติต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาบางทีก็อาจจะรวมถึงปัญหาสุขภาพหลายๆด้านนะครับ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเทศบาลนะครับ เรามุ่งหวังนะครับว่าเราจะพัฒนาเมืองเราเนี่ยให้เป็นเมืองคุณภาพชีวิตนะครับ ก็คือคนเนี่ยต้องพยายามทำให้ไม่ป่วยไม่ไข้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ฉะนั้นโครงการต่างๆที่เทศบาลพยายามจะทำมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าการที่เราจะทำให้ส่งเสริมการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ การที่มีอาหารปลอดภัยนะครับ เราก็จะทำควบคู่กันไป
จากการดำเนินการของทางเทศบาลนครเชียงรายโดยกองการแพทย์ได้ดำเนินการคัดกรองผู้สูงอายุเมื่อวันที่ 22 ถึง 23 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา รวมทั้งสิ้น 1,447 คน พบว่าผู้สูงอายุมีปัญหาทางด้านสายตายาว หรือสายตาสั้นจำนวน 461 ราย ผู้สูงอายุมีปัญหาทางด้านสายตายาว หรือสายตาสั้น และมีปัญหาสายตาเอียงร่วมด้วยจำนวน 28 ราย ผู้สูงอายุที่มีปัญหาความผิดปกติสายตา และส่งต่อการรักษาให้กับจักษุแพทย์ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ได้แก่โรคต้อกระจก วุ้นตาเสื่อม ต้อหิน ต้อเนื้อ จำนวน 32 ราย ก้าวไกรนิวส์ รายงาน